ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
ไคแหน่ขึ้นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ทุกคนคะหลังจากเสร็จภารกิจในครัวแล้วนะคะนี่ล่ะสิ่งที่สาวสว่างสิได้มานั่งคุยเม้าท์มอยกันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนเลยเนาะค่ะที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะคอยสนับสนุนผลักดันสาวสว่างให้ได้มาถึงณจุดนี้นะคะ จุดที่แบบว่าต้องได้มานั่งเม้าท์มอยอยู่ตลอดเวลานั่นเองเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กันฟังนั่นเองนะคะ มื้อนี้ก็มีเรื่องเล่านะคะก็เศร้าๆแหน่จักหน่อยหมู่เจ้าเพราะว่า เนื่องจากเมื่อวานนี้เนาะค่ะ อั่นสาวสว่างก็ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ได้ออกไปข้างนอกเอ่อไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ากว่าสิได้กลับคืนมาเนาะก็ใช้ในระยะเวลาก็พอสมควรนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนาะก็เห็นแบบว่าแฟนเฮ็ดลุกลี้ลุกลนอยู่ในห้อง อั่น เว้าง่ายโลดห้องซักผ้านั่นเองเนาะค่ะ มีกะซ้าใบใบหนึ่งนะคะ เต็มด้วยเสื้อผ้าแล้วก็ทุกๆอย่างเลยเนาะค่ะก็บ่ทันได้ถามหยังมากมายดอกหมู่เจ้า ก็เห็นในลักษณะนั้นแล้วก็โอ๊ยเนาะ เราก็เงียบอยู่สักพักหนึ่งว่ามันสิเกิดหยังขึ้น หรือเขาสิเว้าหยังสู่เราฟังบ่ก็เซยอยู่หมู่เจ้า บาดนี้ อ่าสาวสว่างก็คาตั้งแต่เว้าง่ายโลดเวียกงานยังยังบ่ทันได้แล้วเนาะก็ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงาน ต่างฝ่ายต่างอ่าแบ่งหน้าที่กันไปทำนองนั้นเนาะค่ะ แล้วบาดนี้ก็เจอหยัง แฟนก็ได้ถือถุง ถุง อั่น เสื้อผ้าน่ะหมู่เจ้า ออกไปข้างนอกก็มีแต่ถ้าว่า ฉันไปแล้วเด้อ แค่นี้ล่ะหมู่เจ้า แบบบอกสาวสว่างจั่งซั้นเลย ฉันไปล่ะ หือ มันอิหยังน้อบาดนี้ ฉันไปละ อั่น ด้วยที่มันก็หลายปีแล้วเนาะค่ะ สาม สามปี สี่ปีแล้วเนาะค่ะ ที่สาวสว่างก็บ่ทันได้เอะใจดอกว่ามันคืออิหยัง เพราะว่าเราก็บ่ได้ มันก็บ่ได้อยู่ในความทรงจำเราอีกต่อไป เรื่องร้ายร้ายมัน สิ่งที่มันเจ็บปวดสาวสว่างสิบ่จำมันเลย แม้กระทั่งมื้อที่สำคัญก็บ่จำนะคะ เพราะมันอยู่ในส่วนรวมกับความเจ็บปวดที่สาวสว่างได้รับ ณ เวลานั้นนั่นเองเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าต้องลืมมันไปเบิดซะ ทำนองนี้เนาะค่ะ แฟนก็ถือถุงแล้วก็ฟ้าวจ้ำจ้ำออกไปข้างนอกหมู่เจ้า ย่างแบบว่าบ่ต้อง บ่ บ่ได้เหลียวหลังเลยน่ะ อันเราก็ย่างนำก้นไป ไปส่องเบิ่งอยู่ปากทาง ปากทางออก อั่น เลาสิไปขึ้นรถเลานั่นล่ะนะคะ เลาก็บ่หันหลังมาเบิ่งว่า อั่น เมียย่างนำก้นบ่หรืออิหยัง เลาก็ฟ้าวออกไป แต่งตัวดูดีละหมู่เจ้าออกไปเลย เราก็ยังงงงงอยู่ หึ กลับคืนมา เจ้าของนี่กลับคืนมาในบ้านนะคะ ก็มานั่งคิดอยู่คือกัน เอ้า เป็นหยัง สิไปหยังมาไสคือบ่บอกมื้อนี้แปลกแปลกอยู่เดะ ทำนองนี้เนาะค่ะ เมยก็เลยแบบว่า เออ เอะใจอยู่อย่างหนึ่ง คือมื้อนี้มันเป็นมื้ออิหยัง มันเป็นวันอิหยังที่สำคัญที่สุดของเขาอยู่บ่ บาดนี้ก็เลยสวดหมู่เจ้า สวดหยัง สวดเพราะว่ามื้อวานนี้มันเป็นวันเกิดของแม่เขานะคะ เป็นวันเกิดของแม่เขา แล้วเราน่ะบ่ได้รับรู้อิหยังจากเขาทั้งสิ้นดอกหมู่เจ้า เพราะว่าหนึ่งนะคะ เขาเลือกที่สิตัดหางปล่อยวัดเราแล้ว แล้วก็ข้อที่สองเลยคือแฟนบ่อยากให้ยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวเขา เพราะว่าคือเขาเริ่มหาปัญหามาให้เราหลายหลาย เราก็เลยเลือกที่จะนิ่งนั่นเองเนาะค่ะ เมยก็คิดอยู่โดนเติบว่ามันเกิดอิหยังขึ้น <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ มันตื่นแต่เช้ามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ นอนดึกตื่นเช้านะคะ นี่ก็คือ เอ่อ ชีวิตของสาวสว่างอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ แล้วก็เลยต้องมานั่ง มานั่งท่าฟังอยู่ว่าเขาสิบอกอิหยังบ่ สองชั่วโมงผ่านไปบาดหมู่เจ้า แฟนก็กลับคืนมา ทีแรกก็โทรไปถามข่าวดอก สาวสว่างนี่ก็ถือวิสาสะนะคะ โทรเข้าไปถามเลย เพราะว่าเอะใจโดนเติบว่า เอ้า วันเกิด มันก็จำเป็นต้องรีบถึงขนาดแบบว่า ถือถุงนี่ฟ้าวสิย่างเคิ่งแล่นเคิ่งน่ะหมู่เจ้า เป็นในลักษณะนั้นนะ สาวสว่างก็เลยถือวิสาสะนะคะ โทรไป ก็เลยทำท่าว่า เอ่อ คุณ ฉันท่าคุณอยู่บ้านเดะนี่ สิออกไปซื้อของกัน ฟ้าวกลับคืนมาได้บ่ อันทางสามีก็เลยว่า ฉันไปบ่ได้เดะ เธอบ่เห็นบ่ว่าฉันอยู่ไส ฉันสิรู้บ่ว่าเธอไปไสมาไสตอนนี้ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เธอบ่ได้บอกฉันตอนที่เธอถือถุงผ้าออกไปข้างนอก นั่นคือฉันงงหลายขนาด ก็เลยบอกกันแฟนไปจั่งซี้ แฟนก็เลยว่า ก็มื้อนี้มันเป็นวันเกิดของแม่ฉัน พวกฉันต้องมาแสดงความยินดีกับแม่ฉัน ทำนองนี้เนาะค่ะ อ้าวหรือเป็นหยังเธอคือบ่บอกฉันแหน่ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เลาก็เลยเงียบ เพราะว่าในช่วงระหว่างสนทนากันนั้น น้องชายกับน้องสาวก็ท่านั่งฟังอยู่ว่าไผโทรเข้า ไผคุยกับ อ่า อ้าย ทำนองนั้นเนาะค่ะ ด้วยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วเนาะ แฟนก็เลยว่า คือซั้นแค่นี้ซะก่อนเด้อ ฮอดเรือนจั่งคุยกัน ว่าซั้น บอก บอกเมียจั่งซี้เดะหมู่เจ้า สาวสว่างก็ยังงงอยู่ว่าเป็นอิหยัง มันเกิดอิหยังขึ้นทำนองนี้เนาะค่ะ อังว่าจั่งซั้น เลาก็บ่ปาก สาวสว่างก็เลยวางสายนะคะ ใน ในการสนทนานั้นก็จบไปแค่ส่ำนั้น คือก็บ่บอกว่า Happy Birthday บ่บอกหยังทั้งสิ้น เพราะหยัง หนึ่ง ถ้าเลือกตัดบทในลักษณะนั้นแล้ว ก็อยากจะแบบว่าบ่ บ่อยากให้เขารู้ยินหรืออิหยังจากเราทั้งสิ้น เพราะว่าเขาตัดบทบาทกับเราไปเด็ดขาดไปเลยเนาะค่ะ ทุกคนคะ ถ้าผู้ใดอยากจะรู้มากกว่านี้นะคะ ต้องไปฟัง อี พี ของ อ่า เมียฝรั่งนะคะ สะใภ้มือใหม่ ต้องฟังนะคะ นั่น อี พี นั่นสิมีข้อมูลทุกๆเรื่องนะคะ ที่สาวสว่างเจอความลำบากมา โดยเฉพาะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนคะ ฝากไว้นำเด้อตัวนั้น แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ พอสองชั่วโมงผ่านไป แฟนก็กลับขึ้นมา มาฮอดปุ๊บ เป็นหยังเธอคือนิ่งเงียบแท้ เขาก็เลือกที่จะบ่ตอบเรานะคะ เลือกที่จะเงียบไปเลย คือด้วยความที่เราแบบบ่ได้ยินตั้งแต่ต้นนะคะ ก็เริ่มหงุดหงิด เขาก็เลยว่า บางอย่างนะ ฉันก็อยากจะเว้ากับเธออยู่บางอย่าง ฉันก็บ่อยากจะเว้า เพราะหยัง เพราะว่าในสิ่งที่ฉันได้ยินจากครอบครัวฉัน ฉันก็น้อยใจอยู่คือกัน เพราะคำเว้าของ ของทางนั้นก็กระแทกแดกดันมา เมื่อได้ยินปลายสายนั่นเองหมู่เจ้า เมื่อได้ยินปลายสายจากสาวสว่างนั่นเอง แต่ว่าด้วยความที่เราเนาะ คำว่าเมียนี่ล่ะ ก็อยากรู้จักเบิดคุอย่างของผัวเนาะค่ะ ก็เลยถามไปตรงๆเลยว่า เขาเว้าอิหยังเกิดขึ้น ถ้ามันทุกข์แรงหรือว่าคับแค้นใจ เธอก็ต้องคุยกับฉันเดะ ปล่อยมันออกมาโลด ก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะ แฟนก็เลยว่า มันก็เป็นอิหยังที่แบบว่าในระหว่างของ เอ่อ เฮานี่ มันก็คือคล้ายๆกับได้แบ่งเขตแดนไว้สำหรับครอบครัวนั่นน่ะ เขาก็เว้าจั่งซี้เนาะค่ะ ทางแฟน เมยก็เลยว่าแบ่งเขตอิหยังอีกบาดนี้ เอาเขาก็บ่อยากคุยกับเฮาอีกต่อไปเนาะ ก็ฉันนี่คุยกันได้อยู่กับเขา แต่ว่าเขาก็บ่ได้อยากรู้จักเรื่องของเธออีกต่อไป นั่นล่ะหมู่เจ้า ข้อยตาแจ้งเลยบาด ตาแจ้งขึ้นมาทันที เพราะว่า <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ เอ่อ รู้ๆอยู่แล้วนะคะว่า ด้วยความที่มันเป็นวันเกิดเขา เขาก็บ่อยากให้เราไปอยู่ในระหว่างนั้น ไปคุยอิหยังกับเขาสักอย่างก็บ่มีนะคะ แม้แต่เสียงของเรานะคะ ก็บ่อยากจะได้ยินนั่นเอง มันเป็นคล้ายๆกับ เขาบอกเลยว่า จะมาคุยอิหยังกันตอนนี้ อยากจะคุยก็ไปคุยกันอยู่บ้านทำนองนี้เนาะค่ะ เป็นหยังบ่บอกกันออกมาเรียบร้อยว่า คือไปไสมาไส เฮ็ดอิหยังให้มันมากมายเฮ็ดหยัง โดยเฉพาะมาอยู่ในตอนนี้ก็คือวันเกิดของแม่ เธอต้องเข้าใจนะนี่วันเกิดของแม่เรา บอกอ้ายจั่งซี้ หมู่เจ้าพากันเว้าให้อ้าย เว้าง่ายเลยอยากจะบอกว่า อีคนไทยอีนั่นน่ะ บ่อยากยินฮอดชื่อ บ่อยากยินฮอดเสียง นี่คือสิ่งที่มันเกิดกับสาวสว่างเมื่อวานเนาะค่ะ ก็สาวสว่างก็เลยว่าก็บ่เป็นหยังถ้าเขาบ่อยากยินฉัน ฉันก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก เพราะว่าฉันทำใจมาตั้งแต่ปีแรกที่ฉันมาอยู่นี่ ด้วยสถานการณ์ที่เขาแสดงกิริยาท่าทางออกมาให้เราเห็นได้ชัดเจนหมู่เจ้า ถ้าคนทั่วๆไปเขาก็สิบอกเลยว่าบ่เอาแล้วกับครอบครัวนี้นะ แต่ด้วยสิ่งที่สาวสว่างได้เห็นนะในการที่แฟนเราแสดง อ่า กับเรานะ แล้วก็เอาใจใส่เราเป็นพิเศษอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าจั่งใดก็ตามเราก็ต้องช่วยเหลือเขา เราก็ต้องอยู่เคียงข้างเขา เพราะว่าเขาช้ำจากหม้องหนึ่งแล้ว สิมาแบบว่าเจอกับเราอีกนี่ มันบ่ได้ ต่างฝ่ายต่างมีข้อดีในตัวอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยู่กินกันมาเท่าทุกมื้อนี้ บาดด้วยความที่พี่น้องเขาเว้ากระแทกแดกดันแล้ว แฟน แฟนก็บอกว่า เดี๋ยวฉันฉันต้องแบบว่าคิดทบทวนอีกหลายๆเรื่อง เพราะว่าความเว้าบางเทื่อน่ะ ฉันก็รับบ่ได้ว่าครอบครัวฉันเว้าอิหยังออกไปนี่ ก็คือสิบ่คิดถึงเวลาที่เราคอยช่วยกันนะที่ อั่น ดูแลแม่ทางนี้บ่ ทำนองนี้เนาะค่ะ เลาก็เกิดอาการที่แบบน้อยเนื้อต่ำใจเนาะค่ะ ที่แบบว่าทางครอบครัวใหญ่น่ะก็บ่ค่อยสนใจใยดีปานใดเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยว่า เธอก็ต้องเข้าใจตั้งแต่มื้อแรกที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้วว่า เออ ต้องปล่อยเลาไป เพราะว่าเรารักษาเลาบ่ได้ โดยเฉพาะเราต้องมีค่าโน่นค่านี้มาจุนเจือกันอยู่จั่งซี้ แล้วมีหนำซ้ำครอบครัวทางทางเธอนี่ก็ คือเขาอยากจะโกยออกไปเบิดทุกอย่าง แม่มีอิหยังก็สิเอาไปเบิดทุกอย่าง สาวสว่างก็เลยว่า ให้คิดเบิ่งคักคัก สิ่งที่ฉันเห็นตอนนี้เธอก็มีสภาพสภาวะจิตใจที่ดีขึ้น บ่ได้ย่ำแย่คือจั่งแต่ก่อน แต่ก่อนเฮ็ดงานกลับคืนมาแล้ว เธอก็ต้องมาจมปลักกับมัน เธอก็ต้องมาหัวเสียอยู่กับเรื่องจั่งซี้ บอกเขาไปบ้างบ่ล่ะว่า ความรู้สึกของเธอมันเป็นจั่งใด เธอเคยเว้าไปบ่ เว้ามาแล้วสาวสว่างก็เจ็บแปลบแปลบนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มันอยู่ใต้จิตใต้สำนึกของเรา คนที่แบบว่าเป็นเมียเนาะค่ะ มันรู้สึกเบิดคุอย่างหั้นล่ะ โดยคำว่าแฟนเรามันบ่เคยเว้าเคยจากับเราใน อ่า สิ่งที่แบบจั่งใดล่ะ เขาบ่เคยปริปากคุยกับเราในเรื่องที่มันหนักหนาสากรรจ์ เพราะเขาเป็นคนที่นิ่งเงียบอีหลี มุ้ยถึงได้บอกว่าสิ่งที่มุ้ยพยายามเฮ็ดที่สุดก็คือ ถนอมน้ำใจนะคะ ถนอมน้ำใจทางสามี เขาเคยเบิ่งเราจั่งใด เขาเคยเฮ็ด เขาเคยดูแลเราจั่งใด ก็ต้องพยายามช่วยเหลือกันและกันใน ณ ตอนนี้นะคะ มีแค่สองคน ผู้อื่นมุ้ยบ่ได้สนใจ ผู้อื่นมุ้ยบ่แคร์แล้ว มุ้ยบอกว่าจั่งซี้ เพราะว่าสิ่งที่มุ้ยได้เฮ็ดไปแล้ว กำไรชีวิตของมุ้ยคืออิหยัง เวลาก็สูญเสียไปเปล่าๆนะคะ แล้วก็บั่นทอนจิตใจ เรื่องครอบครัวของเขานี่ก็คือมันก็มากมายหลายอย่าง โดยเฉพาะ อ้าว เว้าคักโลด เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านอยู่ละแวกนี้เนาะ ส่วนหลายก็สิเป็นครอบครัวเขาเนาะค่ะ ครอบครัวทางแม่ย่า แม่ย่าเว้าหยังออกไปหรือว่าครอบ เอ่อ ลูกเต้าเขาเว้าหยังออกไปจั่งซี้ เขาก็รับรู้แค่ทางนั้น เขาบ่รับรู้เรา ซื้อหยังก็ตาม สาวสว่างแม่นได้เงินมาไปซื้อเองก็ตาม เขาก็สิบอกว่าดีเนาะ เกิดขึ้นมา มาจากประเทศอื่นบ่พอ ตกถังข้าวสาร ผัวซื้อให้ ผัวสปอยให้เบิดคุอย่าง อันบ่เคยคุยกับสาวสว่างจักเทื่อดอก บ่เคยถามนะคะว่า โต อ่า มุ้ยนี่ไปเฮ็ดงานมาเองบ่ หรือว่าไปหาเงินมาทางใด หรือจั่งใด บ่เคย รู้แต่ว่าแต่ละมื้อละวันนั่น ผู้นี้เฮ็ดแต่งาน บ่เคยไปไสมาไส เที่ยวเล่นบ่เคยไป เพราะหยัง ถือว่าเจ้าของมาถึงเวลาที่ต้องช่วยนะคะ ต้องช่วยเหลือตนเอง แล้วก็ทั้งครอบครัวเมืองไทย แม่นบ่ได้หลายก็ขอแค่ว่าให้ได้ส่งได้กิน ได้ซื้อยา ซื้อ เอ่อ ของใช้ที่มันจำเป็นนะคะ ให้พ่อกับแม่ได้ นั่นล่ะสิ่งที่สาวสว่างพยายามเฮ็ด แล้วก็เป็นลูกที่ดีที่สุดเท่าที่เราสิเฮ็ดได้นะคะ บ่แม่นว่าต้องเป็นเลิศเลอ perfect เพราะสาวสว่างบ่สามารถเป็นคนที่ perfect ได้ นั่นเอง แฟนก็มานั่งกุมขมับอยู่นะคะ ก็นั่งเศร้าอยู่ เพราะว่าวันเกิดเนาะ ที่จริงมันก็ต้องเป็นวันที่เฮฮาปาร์ตี้ ปรากฏว่าได้ไปยินคำตอกย้ำของน้องกับ อ่า น้องสาวน้องชายมาแล้ว แม่ก็เหลียวเบิ่งหน้าที่แบบซักสีหน้าที่บ่ดีเลย ก็เลาก็บ่พอใจปานใดนะคะ ก็ด้วยความที่เลาบ่โต้ตอบไผทั้งสิ้น เลาก็เลือกที่จะเงียบ คนเงียบนี่มันอันตรายหลายอย่างหมู่เจ้า ภาวะจิตตก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ โรคหัวใจ มุ้ยก็เลยบ่อยากจะแบบว่าสิไปตอกย้ำอิหยังผัวหรือว่าสิไปอิหยังก็ตาม พยายามเว้าในสิ่งที่ดี <coughs> โอ้ย ไอเอ้ยเนาะ ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นจั่งซี้แล้ว สาวสว่างก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก ฉันก็ยังอยู่กับเธออยู่ตลอด จั่งใดก็พย ฉันพยายามเอาใจช่วยเธอนะ ทุกๆเรื่องเลยล่ะ เรื่องส่ำนี้มันก็ต้องผ่านไปให้ได้ มุ้ยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ วันเกิดเขา เขาแทนที่สิแบบว่าดีใจที่ลูกชายไปยาม ลูกชายไปคอยปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ก็บ่ได้มีความดีใจตรงนั้น รู้แค่ว่าฉันต้องการ ฉันต้องการทุกการทุกอย่างเลย ต้องการแม้กระทั่งเวลาในชีวิตเธอน่ะ นั่นคือแม่ผู้นี้เว้าออกจากปาก มุ้ยในฐานะลูกสะใภ้เนาะ มาอยู่โดน เห็นกรณีนี้แล้วก็เลยแบบ โอ้ย หัวเสียหมู่เจ้า หนักสุดๆเลยนะคะ หนักจนแบบอธิบายบ่ถูกพร้อมล่ะ ช่วงหนึ่งมันก็คือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะค่ะ ก็คือว่าสาวสว่างได้มีเวลาเคลียร์สมอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ได้มีเวลาพักผ่อน อยากจะนอนก็ได้นอนนะคะ อยากจะนั่งเซาเมื่อยก็ได้นั่งเซาเมื่อย กลับขึ้นฮอดบ้าน ตั้งแต่กี้ประสบการณ์มันเหลือหลายอีหลี จะเฮ็ดหยังแต่ละเทื่อต้องมานั่งตะแคงแนงหมอนอยู่จั่งซั้นว่าผู้ใดสิเข้ามาอีกสองชั่วโมง หรืออีกชั่วโมงถัดไปผู้ใดสิย่างก้าวเข้ามาอีก เป็นนอนตื่นผวาอยู่ตลอดนะคะ นับตั้งแต่มื้อนั้นสามสี่ปีที่ผ่านมา สาวสว่างค่อยค่อย อ่า เขาเอิ้นว่าจั่งใด คล้ายคล้ายกับเราบำบัดเจ้าของ ให้รู้สึกฟื้นตัวได้ดีขึ้น ให้รู้สึกโตได้เร็วขึ้น มันบอกบ่ถูก มันเป็นเรื่องที่แบบว่า โอ้ยเนาะ ช่วงนั้นมันเป็นอิหยังที่แบบว่า ทุกอย่างมาโถมกันไปเบิดเลย แฟนก็ทั้งนิ่งทั้งเงียบนะคะ บ่ บ่ได้แบบเรา เราบ่สามารถปรึกษาเขาในช่วงระยะนั้นเลยแหละ แต่เขาก็คอยนะคะ เขาก็คอยเบิ่งเราอยู่ตลอดนั่นล่ะ ด้วยความที่เขาเป็นลูกชายใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ อ่า แพงก็แพงเบิดทั้งสองฝ่าย ทั้งแม่ทั้งเมีย บ่อยากให้มันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้น มันก็เฮ็ดใจบ่ได้เนาะค่ะ นั่นคือสิ่ง สิ่งที่สาวสว่างพ้อแล้วก็บ่อยากพ้ออีก โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้สาวสว่างก็ต้องขอเพียงเท่านี้ซะก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าจิตใจบ่ค่อยดีแล้ว ถ้าเว้าเรื่องนี้กลับขึ้นมา จั่งใดก็ตามฝากติดตาม กดแชร์กดไลก์ให้นำแหน่เด้อจ้ะ ฝาก อั่น เป็นกำลังใจให้สาวสว่างโดนโดนต่อไป นำพี่นำน้องอยู่ซุผู้ซุคนนำแหน่เด้อจ้ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพอยู่คือกันนะคะทุกคนค่ะ ดูแลเจ้าของดีดีเด้อค่ะ อายุมั่นขวัญยืนทุกผู้ทุกคนเลย ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้สาวสว่างขอตัวไว้ส่ำนี้นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ